วันนี้วันที่30มีนาคมพุทธศักราช2568เป็นวันที่87ที่ข้าพเจ้านายนุบพุทธจันทร์คอยถวายเสียงสดสัตายายพระสุดพระปริตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสัางฆบูชาและอาชาริยบูชาแดา่ครูอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติเลินลึกได้มีสมาธิจดจ่อเนี่ยกล่าวพระจาจะนะในบทสวดอย่างต่อเน,นื่องด้วยเทิญ บทที่หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาลสุอัตลาสกจฉันตุเทวตาสัคมังมุนีราชาตัสุนันตุสัตคโมคาถาสตะเที่ยมีจัลุไปคิดิสิกเลตัตเตจันดาลิเทวิมาณติเปลาเทชะคเมตตระวนะัญหาคานิเกอตุนเอกเทปุมาจายันตุเทวจรลาตลวิสเมียคา

ุดีสีุตสนมัตตะกาสิทธิกถานมันตะสาเพรอวตัวละตัสมมาตุมุเดสนนมันตะสเพอวตัระตัสมมาตุมุตสานนัตะสาเพรตวตัวะตัสมมาตุมุเสาบุดิห้าบุตรสดไตสลานะคุมปากาพุทธังสัลลานังชามีธรรมังสลลานังชามีสั้งขังสัลลานังกชามีตูียมปีพุทธังสัลลานังกชามีตูียิบีธรรมังสลลานังชามีตูียิปีสังขังสลลานังชามีตดิยมปีพุทธังสลลานังชามีตดิยิบีธรรมังสัลานังชามี จากกิเลสขาดนั้นติเมิสละนังอัญยังพุทโธเมสละนังวะลังเอเตนะสัจจวะวเชนะตุติเมหุตุตปทานนัตติมิสละนังอัญยังธรรมโมเมสละนังวะลังเอเตนะสัจจวะวเชนะตุติเมหุตุตปทานนัตติมิสละนังอัญยังสังคมเมสละนังวะลังเอเตนะสัจจวะวเชนะตุติเมหุตุตปทา โพธิจิตตุธานุสติอิติปิโสภะวันตังสัมมาสัมพุทธวิชชาจารณะสัมปันโนตโตโลกะวิทูหนุตโนบริสะลัมมาทาติสาอะเทวะมนุสสานังพุทธภาวะอะเทวะโพธิปัตถะมานุสติสวาขาโตภะวะตาธัมโมตันติโกกะริโกเอหิปัสสิโกอุปะสัมปทาวิชิตะภาวินโยหิติโพธิญาณสังคานุสติสุปฏิปันโนธุโตสาวะังทั้งโคจุปฏิปันโนภะวะโตสาวะังทั้งโคยายะปฏิปันโนภะวะโตธุโตสาวะังทั้งโคตัมมีสีปฏิปันโนภะวะโตสาวะังทั้งโคยาติสังสะลีกุอิถะยุกานิอะตาภิทธะภาเย ลาเอตับพื่วัตาตุวัสังกุเอาเนยโปาวเนยโตะกินเนยโยเชเลกัลานินยอนุตรังมุเจตังโลกัสสหะติบทที่สิบลัคนาสูตรยาธีห้าปูตานิธรมะคตานิภูมานิวายานิอันตลิเกตะเพวะปูตาสุมานาตาวัตตุอะตุปิสักกัจจุนันตุอาติตังตัสสมานิปูตานิเมยิสาเมอะสับเพเพตัง จโภปจะโลตามนุสยยาปชาญายะทีวาจะนัโตจะอนหาลัน so ติเยปะริงตัตมะหิเนรัตถาปปะมัตตายัางกินชิวิตังอัตวาหัวลังวาสังสักเคสุไปอยังรักตระหนงปณิตังหนาโนวาสา มังอ <Off> ิตตตาคตนะอิธรรมปีพุเตละตระปณีตทงงอเตนะตัดใจนะตัวที่โหงตุกขะยังวิลาคังอะมตังปณิทังยาปะัะปะคาสักยะมุนีธรรมาหิโตนาเตมะธรรมมะธรรมเมมะ ปะมัติกินจิปิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนาสจเจนะตุว,หวตหโหตุยัมพุทธเศธโทปะรีวัตวันนะยิตุจิงสมาธิมานันตาปิกันยามาหูสมาทินาเตนะโมนะวชิตา วัชิติอิรรมปิสังรมเอรักันปณีตังเอเตนะจเจนะตวชิโหตุเยปุกลาอัตตัตังปัสปัสสาจัตตาลิเอตานิยุคคานิโหติเตทากิเนยยสุขาตัสสาตัสสาคา เอเตสุทินานิมหาพลานิอิทมปีสังเคราะห์และนปณีตังเอเตน่าตัเจนตัวสิหนุตุเอสุปายุตามนัสาทันเห็นะนิกามิโนโคตะมาสารนำเหตปฏิปทาอะมะอะมะตังวิไหหัทพาสุทาเนปุยตัง พุทธิงปุณตมานาอิทามปีสังเคระตรังปนิตังเอเตนะสัจเจนะทวติหุนตุยาถินทะขีโลปตาวิงสิตโตสิทธยาจาภุภิอเตอสัมปกรรมปโยตสุปะมังตับโวริ สังวะสามิเยอระลิอะลิยสัจจานิจะอเจจะปัสสติอีทำผิสังเคตและจนางปณีตังงอเจานะสัจเจนะปกติหงสุเยอระลิยสัจจานิวิภาวะยันติ ธรรม毗ละปัญเจนะสุตเตสิธานิกินจาปิเตหุติปุปปัมมะตานะเตผวังอัคคามาเตยันติอธัมปิสังเขลาตระหนีตังเอเตนะสัจเจนะสุววิหุหตุปะหาพัสสานายะสัมปทายะตะยัสสุธรรมาปะชาอิตา พวันติตัากกายะทีติวิจิก,จ,จ,เเกจ,าาจ,จิจิตัญจาเสีัรพะตังพัปิยะทัดทิกินจิตยะตูหาไปยาหิจักปิปะมุโตสัจจาภิฐานานิ อาภัพโภกาตุงอิทมปิตังเคระตะนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติหโนตุทิจาปิโสตัมมังกะโรติปาปะกังกา,งาเยนะวาจายุตะเจตาสาวอาอาภัพโภโสตาสาัสสะปะติสาทานะยะอาภัพปะตาอิทิอาภัพ ัสสัตบุตราอิธรรมปิสังเคลราสนาปณีสังเอเจนะสัจเจนะทวัิปีหุนตุวานาปะกุงเปยยะถาปุสิปเกหคิมหามา,มาเตปะกะอังมัสมิงคิมเหตุปะมังธรรมะพลรังอเทสยนิพพานาคามิ ปาละมังอิตายะอิธรรมปีผู้เทระตระหมปณิตัเอเนาสเจนะสเจะวติหตุวะโรวะลันยูวะละวะชาโวโววะลาหะโอนุตตโรธรรมมะวะลังอัเทสยีนิธัปีผู้เทระตระหนมปณิตังเอเสนสเจนสเจนวติหนตุขีนังปุลานังาวังนะติกรรม พาวังวิรันตะจิตายะติเกภาวะดสิงเตกีนาปิชาอาวิรุนหิฉันทานิพันติทีลาญาฐายมปาฏิโพอิธรรมปิสังเครสนังปณีตังเอเตนะัจเจนะตัวติหโนตุยานีธาปูตานิสมาคัาตานิปุมมานิปุมมานิวายานิอันตลิเก ตถาคตังเทวมนุสสภูชิตังพุทธังธรรมะสามาสุวัตถิโหตุยานีถ้าปุตานิสมาคตานิปุมมานิวายานิอันตริคเขตถาคตังเทวมนุสสภูชิตังธรรมังนัสสะมะสามะสุวัตถิโหตุยานีถ้าปุตานิสมาคตานิปุมมานิวายานิ ที่อันตริเขตฐาฆาตังเทวมนุษสปูชิตังสังคังนัมัสสามารถโสวัติหนตุบทที่ติเ็ตอาตานาติอภิริษฐพภะโลคาวินิมุโตจัปพสันตาปวัชิตโตจัปพเวลามาติกันโตนิพุตโตจะสุวังพรปวังตพีติโยวิวัชันตุชาภาโลโควินาสตุมาเตภวะ ปันตลาโยสุกิติกายโกปาวะอภิวานเสเทลิสนตจะกุถาปัจยโนาจันตตาโลธรรมาวาจันติอายุวโนสุขังภารัง